สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าความรู้สึกให้หลังจากที่ผมไปซื้อไอ้เจ้า Asus ROG Ally เนี่ย เครื่องเล่นเกมพกพาที่เป็น Windows นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ฟังหลังจากที่ผมใช้มาแล้วเนี่ยประมาณ 2 เดือน เดี๋ยวผมขอดู position ที่นี่ก่อน โอเคฮะ ข้อดีของไอ้เจ้า ROG Ally เนี่ยก็คือว่าตัวมันเองเนี่ย คือผมเนี่ยเป็นคนเล่นเกม PC มาเป็น 10 ปีละ คราวนี้ผมก็จะซื้อเกมเนี่ยบน Steam ไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็เกมมันเองมันราคาถูก พอเรามาเล่นบนนี้เกมทุกเกมที่เราเคยซื้อไว้ที่เป็น 10 ปีที่แล้วเนี่ยมันเข้ามาหมดเลย มันก็มีเกมเรียกว่าเป็น100เกมอะ แล้วก็หลังๆเกมมันเองเนี่ย ที่เป็น Triple A เนี่ยลดราคาเนี่ยถูกมากเมื่อเทียบกับเครื่องเล่นเกมอื่นๆ ผมจะเทียบกับที่ผมเล่นบนไอ้เจ้า Nintendo Switch OLED ตัวนี้นะ แล้วก็กับมือถือ แล้วก็ตัว iPad นะฮะ ซึ่ง เพราะจริงๆผมตัด iPad ทิ้งไปเลย เพราะว่ามัน control ไม่สะดวกแล้วมันหนัก ไอ้ตัวนี้เนี่ย เกมของมันเนี่ย เท่าที่ผมดูราคาเนี่ย เวลามันลดราคาเนี่ยค่อนข้างถูกมากเลย เหมือนล่าสุดเนี่ยผมซื้อ Crysis เนี่ย ก็ 3 ภาคเนี่ย 200 กว่าบาท ฉบับ remaster หรือว่า พวกGod of War ซึ่งคุณภาพการเล่นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันพอๆกับเหมือนตอนที่ผมเล่น PS4 เลยภาพโอเคเลย แล้วล่าสุดที่ผมกำลังเล่นมากเลยเนี่ย แล้วมันไม่มี ภาคนี้ใน Nintendo Switch ก็คือตัว นะครับ เราสักครู่ พอเวลาเราเปิดหลายอันเข้าไปมันจะ เนี่ยเดี๋ยวข้อเสียจะเล่าให้ฟัง เนี่ยที่ผมเล่นมากที่สุดก็คือตอนนี้ก็คือ Final Fantasy 7 Remake ซึ่งภาพมันสวยมากฮะเนี่ย คือผมปรับภาพเนี่ย เป็นความละเอียดแบบ High เลย ซึ่ง มันรันได้ 60 เฟรมสบายๆเลยนะฮะ ในขณะที่ เนี่ยเสียดายถ้า Nintendo Switch OLED มีภาคนี้มีเกมแนวที่เป็น A แบบเนี้ยผมคง ไม่ต้องมาหาซื้อตัวนี้ คราวนี้ ข้อดีตัวอื่นๆนอกจาก ราคาที่มันถูกภาพที่สวย ตัวมันเองอ่ะ ก็จริงๆแล้วพูดง่ายๆคือถ้าคนที่ถนัดทาง Windows เนี่ยหน่อยเนี่ยก็สามารถปรับแต่ง customize มันได้เพื่อให้ เกมอะไรก็ตามที่เราอยากเล่นเนี่ยมัน run smooth นะแต่คราวนี้ ลองมาดูข้อเสียมันบ้าง ข้อเสียหลังจากที่ใช้มา2เดือนเนี่ยก็คือว่า ตัวมันเองมันมีน้ำหนักสูง นะฮะพอมันมีน้ำหนักสูงเนี่ย มันทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย มันก็ พกพาลำบากเมื่อยมืออยู่เหมือนกัน แล้วก็ถ้าสังเกตดูให้ดีเดี๋ยวผมเปิดไอ้ตัวนี้ให้เป็นเมนูของ Command Center ของ ASUS เนี่ย ผมอ่ะ ไม่กล้าปรับตัวเนี้ยเป็นแบบเนี่ยถ้าเราปรับเป็นเทอร์โบเนี่ย ถ้าเราเสียบชาร์จเนี่ย เราจะสามารถปรับเป็นเทอร์โบได้ แล้วก็ถ้าเรามี power bank ที่มัน support ไฟแรงสูง เราก็สามารถปรับเป็นเทอร์โบได้ แต่ข้อเสียคือเวลาปรับแล้วเนี่ยมันก็เครื่องจะร้อน แล้วก็ แบตใช้น้อย แบตระยะเวลาของแบตเนี่ยมันก็จะใช้ ได้ไม่นาน ผมก็จะปรับอยู่แค่ประมาณ performance นะครับ แล้วก็ มันก็เลยทำให้ เวลาเราเอาไปเล่นข้างนอกเนี่ย ถ้าหากเราอยากจะเล่นให้ได้นานเนี่ย เราก็ต้องพกมันเองตัวมันเองไปเนี่ย อันเนี้ย ปรับเป็น performance เนี่ยเล่นได้ประมาณสักชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนี่ย แล้วพก power bank ไปด้วยอีกก้อนหนึ่ง ซึ่งน้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็ จะเล่นได้ระยะเวลาพอๆกับไอ้เจ้า Nintendo OLED นะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ บางเกมเนี่ยเหมือนNintendo Switch OLED เนี่ยเขาก็มีตัว Hogwarts เนี่ย แต่ภาพมันจะสวยสู้ไอ้เจ้านี่ไม่ได้ เจ้า ROG Ally เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยฮะ ภาพมันก็ การเคลื่อนไหวมันก็จะไม่ได้smooth เท่า แล้วก็ภาพความคมอะไรต่างๆนะฮะ นะ แต่ข้อดีของมันเนี่ย ที่ทำให้เวลาผมจะไปนอกบ้านเนี่ย ผมจะ compact <laughs> คือ น้ำหนักแล้วก็ความยุ่งยากในการพกพา power bank เนี่ยทำให้หลายต่อหลายครั้งเนี่ยผมจะพกตัวนี้ไป นะครับ ไปใช้เล่นแทน แต่คราวนี้มันมีตัวหนึ่งที่ถ้าใครจะซื้อมาเพื่อเล่นเนี่ยนะ มันก็จะมีตัวหนึ่งก็คือมือถือเราเอง ตัวนี้ เป็นมือถือที่ตัวนี้เป็น Samsung S24 Ultra ปกติเนี่ย ต้องบอกก่อนข้อดีของมือถือเนี่ยเมื่อเทียบกับไอ้เจ้า ROG Ally เนี่ยคือเราพกติดตัวอยู่แล้ว แต่ข้อเสียคือราคามันสูงนะ ถ้าจะใช้เล่นเกมพวก Triple A เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น Samsung S24 Ultra ครับ คราวนี้เกมที่เล่นเนี่ยโดยแนวสไตล์ผมจะเล่นพวก Genshin Impact นะครับเนี่ย ผมก็จะเล่นแนวเนี่ย Genshin Impact ไป คราวนี้ เวลา control เนี่ยมัน control ยาก ฉะนั้นถ้าเราจะเล่นอ่ะเราก็ต้องหาซื้อจอยเนี่ยหาซื้อจอยแบบเนี้ย Flydigi เนี่ย ตัวนี้นะเป็น Flydigi Vader 3 Pro นะฮะ แล้วเราก็สามารถ control ได้ง่ายนะฮะ เพราะว่าถ้าหากเรา ใช้ตัวนี้ มือถือเล่นเองเนี่ยเวลามันควบคุมมันจะควบคุมลำบากนะฮะก็ โดยภาพรวมอ่ะ ผมก็ยัง <laughs> เอาความรู้สึกจริงๆความรู้สึกจริงๆอ่ะ ผมก็รู้สึกว่า เมื่อเทียบกับ อุปกรณ์พกพาที่เรามีอยู่อ่ะถ้าใครจะเริ่มต้นอ่ะเป็นตัวเลือกอ่ะ ถ้ารับได้กับน้ำหนักและความยุ่งยากในการพกพาเนี่ย ตัวนี้อ่ะมันโอเคดีหมดเลยเหมือนเราเล่นเกมบนโน้ตบุ๊กเลยแล้วก็เกมราคาถูก แต่ ถ้าเราข้อเสียใหญ่เรื่องของน้ำหนัก ความยุ่งยากเนี่ย ผมมักจะเอาจริงๆแม้แต่ผมปกติเราพกมือถือไป ที่อื่นๆอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ผมก็มักจะเลือกที่จะพกไอ้เจ้า Nintendo Switch OLED ถึงแม้ภาพมันจะดูด้อยลงนะครับ ใน บางเกมที่เป็น Triple A แต่ถ้าหากเกมอื่นๆเนี่ยเหมือน Mario Kart เนี่ย Ori เนี่ยอะไรต่างๆเนี่ย พวก Monster Hunter เนี่ย ภาพไม่ได้ด้อยกว่าเลยผมเคยลองแล้วนะฮะก็ ไม่ถ้า พวกNeed for Speed พวกImmortal เนี่ยพวกเนี้ย Zelda เนี่ยพวกเนี้ยซึ่งเป็นเกม Exclusive ของเขาแล้ว ส่วนตัวผม ยังแอบประทับใจ เครื่องเล่นเกมพกพาเฉพาะของมันที่เป็นของฝั่ง Nintendo Switch มากกว่าเพราะพกพาง่ายกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรแล้วก็ความ stable ไอตัว ROG Ally เนี่ยบางครั้งเวลาเรา pause เนี่ยผมยังพบว่าบางทีอ่ะเสียงหายไปบ้างหรือบางทีก็เครื่องร้อนแล้วก็เครื่องมัน wake up ขึ้นมาเองนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับตัดสินใจนะฮะครับ เผื่อเลือกเครื่องเล่นเกมอะไรก็ได้ที่มันถูกใจเรามากที่สุดครับโอเคครับสวัสดีครับ